เหล่าแบรนด์หรูเตรียมพึ่งพาตลาดสหรัฐ เพื่อกระตุ้นการเติบโตในปี 2025 หลังจากเจอปัญหาการชะลอตัวของนักช็อปจีนที่กดดันตลาดทั่วโลก Richemont เจ้าของแบรนด์ Cartier รายงานผลประกอบการไตรมาสล่าสุดดีกว่าที่คาด ส่งผลให้หุ้นในกลุ่มสินค้าหรูฟื้นตัว และ Louis Vuitton Moet Hennessy หรือ LVMH กลับมาครองตำแหน่งบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดในยุโรปอีกครั้ง แม้ตลาดจีนจะชะลอตัวเนื่องจากวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ แต่ยอดขายในสหรัฐยังคงแข็งแกร่ง พร้อมรับแรงหนุนจากผลกระทบเชิงบวกของเศรษฐกิจและการเลือกตั้งโดนัลด์ ทรัมป์ นักวิเคราะห์คาดว่าแบรนด์ที่พึ่งพาลูกค้าระดับกลาง เช่น Gucci Burberry อาจเผชิญปัญหา ต่างจากแบรนด์อย่าง Richemont และ Hermès ที่ยังคงครองใจกลุ่มลูกค้าระดับสูง การขึ้นราคาไม่ใช่ทางเลือกที่ง่ายอีกต่อไป ลูกค้าเริ่มมองหาความคุ้มค่าของสินค้า ส่งผลให้อุตสาหกรรมต้องปรับกลยุทธ์เพื่อดึงดูดนักช็อปในปี 2025 คุณคิดว่าแบรนด์ไหนจะครองใจนักช็อปได้มากที่สุดในปี 2025 คอมเมนต์บอกเราเลยครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวเศรษฐกิจโลก